สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นทอราเรียกันนะครับ โอเคเราจะมาไฟสู้บอสโกเรม กันนะครับ ก็ครับบอสโกเลมมันก็ โหดอยู่นะครับ แต่ผมเคยสู้มาแล้วครับ นะครับมา ครับไปสู้กันเลยครับ อันนี้มันไม่ใช่แมปผมสร้างเองครับ เพื่อนเพื่อนผมมันช่วยสร้างครับ ครับเพื่อนผมมันช่วยสร้างครับ นี่ครับนี่ครับเราเตรียมไว้แล้วครับ ผมเคยฆ่ามาแล้วครับที่เรา มาฆ่าให้ท่านผู้ชมดูครับ หัวใจพองผมว่ามีไม่ครบแล้ว เราก็จะไปหาหัวใจทองซะหน่อย ครับ อืม ไปไหนครับไปไหนครับ ครับดูภายในครับดูเลือดครับดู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  ก็ภายในมันก็เป็นแบบไม่ค่อยแรงแต่ก็มันดีครับ อันนี้ผมสร้างเองครับ แต่ที่ประลองนี่เพื่อนผมสร้างครับ ครับสู้อย่างเมามันครับ ตอนนี้มันกำลังจะขึ้นร่างสองแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ จะมีเลเซอร์นะครับ โอ้โหมาแล้วนะครับเลเซอร์ เกลียดมากครับ ตอนนั้นผมสู้มันก็หาย ผมไป ไปโรงพยาบาลนะครับ เนี่ยครับสู้อย่างดุเดือดครับ แดกยาก่อน ครับยังไม่ตายครับ มีอีกครับ มันไม่ใช่แค่นี้หรอกครับ เดี๋ยวก็แพนเทอร่าข้างๆนะ ล่างสองแล้วครับ ไปไหนก็เหมือนกันนะ ตายแล้วครับเรียบร้อยครับ เรามาดูกันครับว่าได้อะไรมาบ้างครับ อ่านะครับก็ได้มาแค่นี้ครับ นี่มันคือ แว่นอะไรไม่รู้ครับผมจำไม่ได้แต่ผมเก็บ ผมจะเอาไปขายแล้วกัน นะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย